เกิดอะไรขึ้นครับพี่เน็คนฤพลถึงขั้นประกาศกร้าวในงานคอนเสิร์ตหมอลำดังที่จังหวัดสุรินทร์ยืนยันจะไม่เสียเงินให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม้แต่บาทเดียวและนั่นคือสิ่งที่คิดครับส่วนความเป็นจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าเวทีครับ
คือใจ สิขาด
มองแดนบ่ได้สอนได้สวงว่าสมกับ คือบ่เคยสมปรารถนา บ่ไป เป็นผู้แค้นบุญพลา เจ็บด้วยความเจ็บกินให้ด้วยน้ำตา ไม่ได้สมใจผู้หาได้เด้อจ้า สวัสดีพี่เน็กนะคะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องใช้คำว่าคอนเสิร์ตหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะที่จังหวัดสุรินทร์ทุกคนก็ถือว่าภาพบรรยากาศวันที่หนึ่งธันวาคมวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะทุกคนก็ถือว่าอยู่ในช่วงเคาน์ดาวน์อยู่ในช่วงสวัสดีปีใหม่อยู่ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนั่นแหละครับบางคนก็อาจจะกินอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ไม่ได้ออกมาในงานประจำปีหรืองานหมอลำมากนักแต่ก็เกินคาดครับจังหวัดสุรินทร์รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเคยนั่นแหละครับก็ถือว่าภาพบรรยากาศเมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งวันที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนเยอะมากๆแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ให้การ ต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับให้การต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างอบอุ่นเช่นเคยกันนั่นแหละครับหลังจากที่เดินทางไปถึงงานถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันมีมาลงมาลัยน้ำใจให้กันอยู่ตลอดเวลา แต่ประเด็นที่ต้องอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ก็คือประเด็นของพี่เน็คนฤพลนั่นแหละครับก็น่าจะไปเล่นใกล้บ้านแกแล้วนะจังหวัดสุรินทร์แกก็เลยเดินทางไป ที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเงียบเงียบ เงียบไหมประกาศบนลงโซเชียลอ่ะก็ก็เงียบมั้ง <laughs> ก็ถือว่านี่แหละไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับในตอนหนึ่งพี่เน็คนฤพลน่าจะยังไม่เมาแล้วก็น่าจะเป็นความคิดนะแต่ว่าสุดท้ายก็แพ้เสียงในหัวเป็นความคิดแกโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่วันนี้จะไม่เสียเงินให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม้แต่บาทเดียวนี่ แล้วก็โพสต์รูปหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนณเวลานั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังไม่ขึ้นนะหมายถึงว่าแกก็เดินทางไป ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละแต่พออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นโชว์ทุกคนก็ถือว่านี่แหละเป็นการแบบโชว์เต็ม steam ของน้องนั่นแหละ หกเจ็ด เพลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็พี่เน็กให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้านหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงขั้นแบบอ้าวตกใจสรุปพี่เน็คนฤพลมาเหรออะไรประมาณนี้จากสีหน้าท่าทางของน้องแล้วนะฮะและสุดท้ายแล้วพี่เน็คนฤพลก็เหมือนกับสื่อสารอะไรสักอย่างและสุดท้ายควักเงินออกมาเป็นฟ่อนเลยทุกคนน่าจะหลายพันอยู่แหละ ยื่นให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งบ้านแพงยื่นไมค์ให้แต่ว่าพี่เน็กร้องต่อไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันเป็นคีย์ผู้หญิงนะก็ต้องเข้าใจถ้าเกิดว่าคนร้องเพลงเป็นเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าร้องต่อไมค์ผู้หญิงเนี่ยต้องตะเบงเสียงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกดูท่าน่าจะกึ่มๆแล้วแหละพี่เน็กนฤพลสุดท้ายแพ้เสียงในหัวครับก็ควักเงินให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นฟ่อนเลย เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะของพี่น้องคู่นี้อะไรเงี้ยหยอกกันเป็นเรื่องน่ารักปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ในช่วงของการถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็ในช่วงของงาน meeting อะไรประมาณนี้เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศกันพี่เน็กนฤพลเน็กนฤพลนี่น่าจะอายุน้อยกว่าน่อนหรือว่าอายุเท่าๆกันประมาณนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วก็ เป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงและนั่นเป็นคนที่หนึ่งคนนะที่ชอบเพลงแกหลายๆเพลงเลยเพราะว่าแกเป็นคนร้องเพลงเพราะตั้งแต่ประกวด ผลงานเพลงในช่องวันแล้วแหละในช่อง Workpoint ช่องวันอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็มาเป็นพี่น้องที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีแอบลุ้นอยู่ช่วงหนึ่งว่าพี่เน็กจะมาสาวน้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ไม่ได้มาแต่ไม่เป็นไรครับแต่สุดท้ายก็เขาก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นดองกันเหมือนเดิมก็คือน่าจะให้ความรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นน้องสาวคนหนึ่งอะไรประมาณนี้พอถึงเวลาที่สาวน้อยเดินทางไปเล่นใกล้บ้านก็ไม่ให้กำลังใจแม้จะยืนยันผ่านทางโลกโซเชียลว่าจะไม่ให้เงินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม้แต่บาทเดียวแต่สุดท้ายแล้วด้านหน้าเวทีก็หนังคนละม้วนครับ ก็แพ้เสียงในหัวนั่นแหละครับน้องน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้ได้ยังไงถูกไหมครับขนาดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูอยู่ทั้งบ้านยังโอนมาลัยยังโอนเป็นมาลัยน้ำใจมาให้เลยแล้วคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีแล้วฮะถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับแล้วจริงๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแค่ร้องเพลงหรือไม่แค่ยิ้มพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็กระเป๋าตังสั่นแล้วนะเชื่อแบบนั้นนั่นเคยเป็นมาแล้วนะจริงๆแล้วก็ รอบนี้ไปหน้าเวทีสาวน้อยจะไม่ให้รางวัลน้ำใจอุ๋งอิ๋งหรอกอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้หลายๆรอบเหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจกันนั่นแหละครับแล้วก็พี่เน็กกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หลายๆส่วนงานเหมือนกันก็ได้มีโอกาสมาวนเวียนพบปะพูดคุยกันแล้วก็เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งกันและกันนั่นแหละครับมันก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจ ที่เกิดขึ้น หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ทำเอาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็อดขำไม่ได้จริงๆว่าพี่กับน้องมาหยอกกันทีไรก็เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูเช่นเคยกันนั่นแหละครับก็อย่างเช่นพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่อยู่ด้านหน้าเวทีถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยมีโอกาสที่เดินผ่านหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินไปในจุดที่พวกเราอยู่แม้กระทั่งไม่ได้เดินไปในจุดที่จะพูดพวกเราอยู่ตอนน้องออกมาเนี่ยหมายถึงว่าตอนคอนเสิร์ตน้องเนี่ยหน้าเวทีเงียบมากแต่พออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเนี่ยหน้าเวทีแบบแน่นแทบจะ ให้มาลัยน้ำใจกันไม่หวาดไม่ไหวแทบจะแย่งกันให้อะไรประมาณนี้มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงทุกคนมันเป็นสิ่งที่ในยุคสมัยนี้น้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้นั่นยืนยันไว้แบบนี้เพราะว่าเวลาไปด้านหน้าเวทีทีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่ได้เป็นในลักษณะเนี้ยเอาจริงๆแล้วก็คือคนกรี๊ดคนถ่ายรูปเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่คนแย่งให้เงินเนี่ยเป็นเรื่องไม่ปกติมันต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงแล้วก็เป็นคนที่ต้องมี มีจิตใจ ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มองเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วเกิดความรักและเอ็นดูสาวน้อยคนนี้มากจริงๆเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็เลยจะได้ความรักความเอ็นดูจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แบบนี้รวมไปถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการบันเทิงในวงการหมอลำด้วยอะไรประมาณนี้เวลาไปเห็นภาพบรรยากาศงานรับเชิญหรือว่าภาพบรรยากาศที่เจอกับพี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้รับการเอ็นดูเป็นอย่างมากไม่ได้เฉพาะแค่พี่เน็คนฤพลแต่ว่าอีกมากมายหลายๆคนที่ใช้คำว่าเป็นรุ่นพี่แล้วดังมาก่อนอะไรประมาณนี้เนื่องด้วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวางตัวเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดน้อยต่อยหนักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นน้องใช้ชีวิตมานั่นแหละครับมันก็เลยเป็นบรรยากาศที่ทำให้เราเนี่ยได้นำมาพูดกันอีกแล้วในประเด็นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนั่นก็รู้สึกว่าเป็นความน่ารักของพี่น้องพี่เน็กน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับที่ได้มีโอกาสสวัสดีปีใหม่กันด้านหน้าเวทีเราก็เห็นภาพบรรยากาศนี้แล้วเราก็รู้สึก ขำอดขำแล้วก็ยิ้มตามไปไม่ได้สำหรับคอนเทนต์ของพี่เน็คนฤพลไม่รู้ว่าตื่นเช้าขึ้นมาจะบอกว่าตังตัวเองหายอีกไหมเดี๋ยวก็เตรียมดูโพสต์ว่าจะมีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาในรูปแบบไหนอีกหรือไม่แต่เชื่อว่าต่อยอดได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคอนเทนต์อุ๋งอิ๋งพี่เน็กมันเป็นความน่ารักความน่าเอ็นดูที่เกิดขึ้นด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็วันนี้เดินทางไปที่ไหนเนี่ยลพบุรีเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่านี่แหละอยู่ ก็อยู่ในช่วงเขาดาวเนาะวันนี้วันศุกร์วันพรุ่งนี้มันลืออะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะ กลับมาใช้ชีวิตประจำวันตามปกติในส่วนของคนที่เดินทางกลับบ้านนะไปไหนมาไหนก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยขับรถอย่างปลอดภัยเมาไม่ขับมันก็จะ เป็นส่วนที่ดีต่อปีใหม่นี้อะไรประมาณนี้จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะเจ็บป่วยมามันก็ดูแลกันลำบาก ขอให้กำลังใจกันครับแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกคอนเทนต์ของพี่เน็กน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าสู่กันฟังกันอีกแล้วกับความน่ารักยืนยันแท้ๆว่าจะไม่ให้เงินอุ๋งอิ๋งแต่สุดท้ายหมดไปหลายพันเหมือนกันครับ แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ